สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้คือคลิปของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ถ้าจะเห็นดาวดูดวงเนี่ยนะคะในเดือนนี้ คือตัวเองเนี่ยมีดาวแบ็คคัสคุมอยู่แล้วเนี่ยก็คือเวลา จะมีอะไรมากระทบกระทั่งเนี่ย มันก็เหมือนมีดาวคุ้มครองที่ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยดาวใหญ่เนี่ย ตกในที่เสียนะคะคือดาวเสาร์ดาวพฤหัสตกในเรือนอริ ทีนี้ จะมีดาวที่ดีเด่นเนี่ย90 ดาวศุกร์กับดาวพุธอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ส่วนเรื่อง อื่นเนี่ยดาวอื่นเนี่ยจะมีดาวราหูอยู่ในเรือนราภะเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ถ้าเรามองอย่างนี้ปุ๊บเราจะรู้ว่าหน้าที่การงานเขาจะดีละ นะคะคือเริ่มดีเริ่มมั่นคง การงานการเรียนก็จะเข้าที่เข้าทางไปด้วย ทีนี้ อะไรที่เขาต้องห่วงก็คือดูแลสุขภาพหนึ่งละสองนะคะ คือ ต้องระมัดระวังศัตรูนะคะหรือคนที่ไม่หวังดีอันนี้นะคะต้องระวังเพราะก็มีกำลังอยู่นะคะทีนี้แต่ถามว่ามีโชคมีลาภมีนะคะ เพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยนะคะก็ดีอยู่นะคะก็จะเป็นคนที่ได้มิตรได้อะไรได้มีมิตรสหายที่ดีอยู่คนราศีสิงห์เนี่ยนะคะเป็นคนใจกว้างนะคะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ มีมิตรเยอะ นะคะเพราะว่าเป็นคนใจดีใจดีใจมีน้ำใจนะคะกว้างขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ข้อควรระวังในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ที่ระวังก็คือ เรื่องการสร้างศัตรู นะคะพยายามอย่าเป็นศัตรูกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพยายามอ่อนน้อมถ่อมตน บางทีเราใจร้อน เราหงุดหงิด พอเจอเขาจู้จี้พอเจอเขา มาพูดอะไรไม่เข้าหูแล้วเราก็เหมือนเราก็จะโต้ตอบกลับเนี่ยพยายามระวังโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในวงงานนะคะผู้ใหญ่ในวงงานเราต้องอดทนแล้วก็จะผ่านไปเองนะคะนอกนั้นเนี่ย ดวงชะตายังถือว่าโอเคนะคะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปออกบ้านบ่อยนะคะคือ ยิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดอยู่ด้วยเนี่ยนะคะก็คือบางทีคุณก็ยังจะรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้านไม่ค่อยสนุกเนี่ยอยากจะออกบ้านบ่อยๆเนี่ยก็แนะนำนะคะอย่าไปออกบ้านบ่อยนะคะพยายามอยู่กับที่อยู่กับบ้านดีกว่านะคะในช่วงนี้แล้วก็จะดีแล้วจะปลอดภัยนะคะก็ไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองดีๆถือศีลซะนะคะบ้างนะคะแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะยุ่งยากน้อยลงศัตรูอะไรก็จะน้อยลงอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราดูนี้เนี่ยในเรือนอริก็จะมีดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคนรักษาศีลทำบุญมันทำบุญทำทานภาวนาอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆเนี่ยบางที พวกเนี้ยนะคะก็เข้ามาไม่ถึงนะคะไม่ถึงตัวเรานะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ